สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาวชิวาวาแฟมิลี่นะคะ วันนี้มาเฉลยนะคะว่าพี่หนูได้หลานเด็กหลังเขาคอกใหม่กี่ตัว นี่นะคะคุณแม่ คุณแม่นี่จะเป็นสายอเมริกันนะคะอ่ะคุณแม่ถอยหน่อยลูก แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ นับที่คะกี่ตัวหนึ่งกี่ตัวเอ่ย ไม่กี่ตัวไม่ทราบใช่ไหมคะอ่ะเอาทีละตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะผู้หญิงผู้ชายคะนี่กระปูนะคะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองค่ะ อันนี้นะคะตัวที่สองอะไรไหนโชว์ซิลูกไหนไหนกระปูเห็นกระปูไหมคะนี่กระปูที่สองนะคะ ต่อไป ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวที่สามโชว์อีกสิคะกระปูอีกแล้ว กระปูอีกแล้วนะคะ คนที่สามตัวที่สามต่อไปนี่ ตัวที่สี่ค่ะ ดูซิลุ้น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 เห็นไหมคะ ปูแดงๆอีกแล้วแดงๆแล้วนานตัวสุดท้าย สีขาวค่ะ มาลุ้นกันว่า สีขาวผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่กระปูค่ะ สีขาวนี่นะคะ ทีคัพแน่นอนค่ะไซส์นี้นะคะ เล็กกว่าเพื่อนเลย เพราะฉะนั้นเฉลยว่ามี5ตัวนะคะ ลูกชายทั้งหมดเลย ใครถูกบ้างไปเช็คดูนะคะ ใครตอบถูกว่า5ตัว แล้วก็ลูกชายทั้ง5ตัว รายงานตัวเลยค่ะ